ว้า อะไรวะเนี่ย BK57 ได้ทดลองฟรี 7 วัน <laughs> ระดับ Legendary อะครับ ไม่ต้องสุ่มและติดตั้งไปเลย เอาแล้วไง แล้วมันมาจริงกับ BK57 ระดับ Legendary ว่ะทุกคน โอ้โห scope เป็นไง โอ้ คือบอกเลยว่า scope อย่างเวอร์ครับทุกคนครับ โอ้โหเกินไปหรือเปล่า แบบนี้ผมจะไป 30 kill เลยปะเนี่ยโอ้โหดูดีครับ โคตรสวยครับทุกคนดีครับ skin ใหม่สำหรับ BK57 ระดับ Legendary เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะครับว่ามันจะเวอร์ขนาดไหน แต่ถ้าว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่ผมได้รับมานะครับก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเป็น creator นะครับก็ไม่ได้ถาวรนะทุกคนและหลายๆคนก็น่าจะเห็นเอฟเฟกต์ของ skin นี้ไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในวันนี้ผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วไงเพราะว่าผมจะมาพร้อมกับการสอนแต่งนะครับผมทุกคนครับ BK57 นะแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ปืน main ของผมแน่นอนนะครับสำหรับ BK57 ในรอบนี้ ทุกคนพร้อมที่จะไปดูของแต่งแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไม่ได้อัพคลิปเกือบอาทิตย์แน่ติดธุระหลายๆอย่างนะครับปัญหาชีวิตรุมเร้านะทุกคนยังไงแค่ทุกคนกดไลค์เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วนะครับทุกคนช่วงนี้ก็ท้อมากนะเป็นกำลังใจให้ผมได้นะทุกคนนะ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ BK57 นะครับในการแต่งกับผมในเซตนี้เนี่ยเอาจริงแล้วก็เป็นเซตที่แต่งไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็มันค่อนข้างแต่งง่ายเพราะว่ามันเป็นปืนที่เข้ามานานแล้วแหละที่ผมแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็เปลี่ยนจากปากกระบอกปืนเนี่ยตอนแรกที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นเรื่องของเก็บเสียงและก็ระยะ damage นะครับแต่ว่าในตอนนี้ผมไม่คิดอะไรมากแล้วเพราะว่าผมอยากจะใช้เป็นเจ้าตัวperk นะครับ Disable นะครับก็คือ perk ที่ทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ยช้าลงเมื่อเรายิงที่ขานั่นเองนะครับก็นั่นแหละเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็คนจุกเก่งกันเยอะ <laughs> ส่วนของแต่งส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระยะ damage และก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่ได้แต่งอะไรซับซ้อนนะครับมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้นะครับ BK57 ระดับ Legendary ใหม่ล่าสุดนะครับผมของเจ้าตัวนี้นะทุกคน scope โกงจัดจริง อันนี้ผมบอกเลย scope อย่างโกงอ่ะโอเค ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ Let's go มาผมลุยนะครับผมทุกคนจะบอกว่าตานี้จริงๆแล้วผม warm ไปแล้ว 4 รอบแล้วนะครับ <laughs> คือไอตอนแรกผมเล่นงงๆอยู่กับสำหรับ BK นะครับแต่ว่าในรอบนี้ผมเอาจริงแล้วผม warm มาแล้ว ก็คือในเซนแรกที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Disable ใช่ป่ะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนไปแล้วใช้เป็น FMJ บ้างแล้วก็ Disable บ้างนะครับผมไม่ได้เล่นหลายวันมากๆนะทุกคนอันนี้ผมบอกเลย แล้วการที่ผมไม่ได้เล่นหลายวันการวางเป้าของผมก็ จะ drop ลงมานิดนึง แต่สิ่งที่ผมเจอมากที่สุดก็คือ timing ผมเปลี่ยน <laughs> ผมก็เลยต้องขอ warm ประมาณ 4 ตาก่อนนะครับ เพื่อที่ timing ผมจะได้กลับมาเป็นปกติไงโอ้โหเดี๋ยวพอมาปกติแล้วรู้เรื่องครับ ไอตอนเล่นตอนแรกเมื่อกี้ ผมมั่นใจมากว่าผมเล่นได้ แต่ว่า timing ของผมมันไม่มาเลยครับโผล่ไปก็ตุยโผล่ไปก็ตุย จะบอกว่าตอนนี้ อุ้ยโอ้โหยิงข้างหลังเลยเหรอ จะบอกว่าตอนนี้ timing มา 100%หรือยังก็ยังนะครับ แต่ว่าผมจะไหลให้สุดไง อุ้ยก็มาดิครับผม อุ้ยอุ้ยแป๊บเดียว BP50 ก็แรงเกินลูกพี่ ไปครับ stream shot แบบโดบโดบ ไหลขวาไป โอเคสวยครับอุ้ยถ้าถามมันแรงไหมมันแรงนะครับผมบอกเลยว่ามันแรงมากแต่ว่าผมโดนอะไรวะเนี่ยโหโดนแอคโควะคือมันแรงนะครับผมมันแรงนะแต่ถ้าถามว่าระยะใกล้ไหวกับปืนอื่นไหม ผมคิดว่าไม่ <laughs> อะไรของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าถ้าไปสู้ระยะใกล้ๆเนี่ยมันลั่นไม่ได้เร็วมากนะทุกคนก็เลยต้องแบบเน้นระยะนิดนึงนะครับผมทุกคนครับ เอาดิเอาดิ เอาปะล่ะ อุ๊ยโอ้โหนี่ผมจะไปเพื่ออะไรวะเนี่ยนี่เลยครับผมเหตุผลที่เราต้องมาซ้อมบ่อยๆเพื่อที่ timing ของเราจะดีนะครับ โอเคสวยครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนต้องใจเย็นๆของแบบนี้ใจร้อนไม่ได้ สไลด์ไปเลยเอาจะต่อยเหรอเขาจบไป30 28ไปเลยผมไม่รู้ว่าผมจะ kill เยอะหรือเปล่าแต่ผมจะพยายามให้เป็น MVP ทุกตาแล้วกันนะขอให้มันเป็นไปได้เถอะเพราะว่าถ้าผมมาอัดคลิปไม่ได้เล่นหลายวันเนี่ยแล้วรู้สึกว่า โอเคสวยเอ้าโอ้โห น่าจะเห็นเราตอนวิ่งผ่านนะครับ K9 ผมกำลังวิ่งไปเลยเมื่อกี้สไลด์ไปวุ๊บ โอ้โหเคเปลี่ยนแผนนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผ่านตรงซ้ายมือนี่น่าจะไม่ได้คิวใครแล้วแหละแต่ว่าเหมือนจะได้ยินเสียงว่ะ เอาดิ ลากไป5นัดเลยวะ ต่ำไปครับเมื่อกี้ล็อกต่ำไปตอนนี้กำลังปลุกความฮึกเหิมของผมอยู่โอ้โหสไนคมจัดตอนนี้ขอปลุกความฮึกเหิมก่อนนะครับผมใจเย็น บอกเลยว่า โอ้โหธรรมดาที่ไหนแล้วทุกคนแต่อย่าย่อท้อครับทุกคนคนเราไม่อย่าย่อท้อวิแล้วช็อตนี้คือมันแรงจัดเลยว่ะเฮ้ย ถามว่าจะยอมแพ้ไหมไม่นะครับเพื่อนโทษที เอาดิเอาดิ BK57 เซตนี้ skin ใหม่ซะด้วย scope อย่างโกง scope อย่างโกงแล้วผมไหลนะแล้วผมเอาสุดนะอุ้ยแล้วมีตัวก็เอาปะล่ะอุ้ยกระสุนหมดวิ่งก่อนเลย อ่ะเพื่อนเราเก็บให้เลยครับ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไหลยาวนะครับผมไม่สนนะฮะ ก็มาดิครับผมโอ้โหเริ่มขึ้นแล้วจังหวะนี้เริ่มขึ้นแล้วว่ะเพื่อน sorry ว่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะ โอ้ไม่ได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 ้ปาดไปเลย เอา2ตัวครับตัว snipe เมื่อกี้ท่านน่าจะทนไม่ไหวเลยครับเปลี่ยนจาก snipe ไอ้ ZGR มาเป็นเฮ้ย ZGR เปลี่ยนจาก snipe มาเป็น BP50 เลยครับน่าจะเครียดจัด เฮ้ย รถผมโดนทำลายทุกคน ปาดซ้ายก่อน มาเปล่าไม่มาเข้านะ59ตัวสุดท้ายเนี่ยครับไหวปะเนี่ย ไหวปะเนี่ยตัวท้ายอ่ะ ก็มาดิครับผม <laughs> ตัวหลังเกือบมาเล่นผมละไอ้มดแดง โอเคครับถือว่าได้ฮะเป็นไง MVP ไปดีช็อตนี่ได้มาที่21 kill นะครับเกือบไม่ MVP แล้วเพราะว่าตุยเยอะไปนะครับเอาจริง21 kill นี่เกินคาดผมเยอะมากนะเพราะว่า BK57 ผมไม่ค่อยที่จะมั่นใจเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยดีกว่าครับ let's go แล้วด่านอย่างใกล้ไงโอ้โหแล้วผมบอกเลยว่าด่านใกล้ผมไม่ชอบนะครับถ้าใช้ BK เนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอใช้วิธีการเล่นแบบบนบ้านก่อนดีกว่า <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นไม่รีบครับ โอเคมา มาสิมาสิ กระมุมนี้ก็เสร็จโจดีครับโอ้โหแต่ว่าระยะกลางๆไกลๆนี่ผมคิดว่าได้เลยอะผมชอบเลยอะงัดได้หมดอะตอนเนี้ย กลางๆไกลๆนี่ขอให้บอกอุ้ย กระสุนไปช้ามากนะขาดแค่เม็ดเดียวครับ ลองก่อนนะครับลองเชิงเขาเรียกว่าการหยั่งเชิงเว้ยน้องโอ้โหระยะนี้แบบว่าตกใจไปดิมาเปล่าโอ้โหแล้วใครมาปาติดข้างหน้าวะเนี่ยเฮ้ยระเบิด โอ้ยโดนไป2นัดครับเพสกอร์ดีครับ8-5เดี๋ยวผมไหลไปข้างหลังรถได้ปะเนี่ย มีปะเนี่ยเอาไปแล้วกัน เรียบร้อยเพื่อนระวัง โอ้โหเห็นผมตั้งแต่ตอนกระโดดแล้วแต่ว่าผมไม่เห็นเขาเนี่ยโอเคไหลต่อซึบไม่รีบใจเย็น นี่ไง ผลของความแคมป์ บอกเลยว่าอยู่ข้างนอกนี่แบบอยู่ข้างบนบ้านนี่แบบชิลจัดเฮ้ยช่วงขา damage แรงนะลองดูสักหน่อยบ้างทุกคน ช่วงขา damage แรงนะครับ ระวังนะครับ อย่าโผล่มานะครับ ไม่โผล่จริงด้วย โอเคต้องไหลบ้านแล้วมา ไม่โผล่เลยวะทุกคนเดี๋ยวผมคิวน้อยนะครับ คิวน้อยต่อยหนักโอเคยิงทั้งเกาะนี่แหละ ของแท้มันต้องยิงทั้งเกาะนี่แหละ โอ้โหบนบ้านเพียบครับ เอาไงดีวะเนี่ย มาดิครับผมมาดิครับผมเอฟเฟกต์ skin ก็ค่อนข้างเทียบเหมือนกันนะเอฟเฟกต์สังหารนะครับ ยิงไปแล้วก็เป็นเส้นแบบ warp เอ้าโอ้ยหูยเยอะรถไม่ระเบิดอะรถระเบิดที่ผมแห้งนะบอกให้แต่ความจุกของผมนี่มันอะไรกันความจุกของผมนี่มันอะไรกันระวังดิเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนจุกได้ว่ะทุกคนรอดเฉยเพื่อนเรารอดเฉยเอ้ยเพื่อนโอ้โหตกใจหมดเฮ้ยใครมันวิ่งเป็นเพื่อนกันนะโอเคสวยครับ30-15อย่าง work เฮ้ย เอาว่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่ารอบนี้คือเพื่อนของเราครับเขาค่อนข้างวิ่งกันเก่งนะผมก็เลยคิดว่า <laughs> น่าจะเป็นผลเพราะว่าเพื่อนเราวิ่งเก่งเนี่ยแหละเราก็เลยเล่นง่ายนะครับ โอเคเฮ้ยซ้าย โอเคสวยแวบเฮ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนผ่านหน้า เอาปะล่ะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ choice มันเยอะเกินนะครับ Hunter โดนไปก่อนเลยเปิดให้หมดครับ กระบอกไหนที่ผมไม่ค่อยมั่นใจที่ผมใส่หมดอะบอกเลยไม่มีการอ่อนข้อไม่มีการออมมือ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยใช้ ability หรือว่าใช้ skill นะครับเพราะว่าผมอยากรีวิวเจ้าตัวกระบอกไหนกระบอกนั้นให้แบบเต็มประสิทธิภาพที่สุดแต่ว่าในตอนนี้คือผมไม่ค่อยมั่นใจสำหรับ BK57 ผมก็เลยขอหน่อยละกันโอ้โห K9 ผมไปแล้ว อย่าไปสนครับเจ้าหมาน้อย มีเกาะแล้วไงอะครับโอ้โหต่อให้ไป4เม็ดอะ2ชีวิตก็ไม่พอว่ะเฮ้ย BK ผม2ชีวิตก็ไม่พอเฮ้ยแล้วหมาใครวะน่ะโหไม่ขึ้นมากันเลยว่ะ อ๋อไม่เจอใครเลยที่บ้านเขาวันนี้โอ๊ยปึ๊บ อ้าวไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยว จังหวะเริ่มไม่ดีและตอนนี้ โอเคออกซ้ายไหวปะล่ะออกซ้ายไหวปะล่ะและมาอย่างนี้เข้าหัวไปดิครับ แล้วหมาใครตัดไปก่อนเลยอุ้ยคลออย่าใจเย็นใจเย็นปึ๊บ เฮ้ย ปาดปะล่ะเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอะโอ้โหเดินถอยพอดีไม่ได้ตั้งใจนะครับบอกก่อนเมื่อกี้อุ้ย หวานเจี๊ยบเลย ปาเขาให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนสเปโร่อัดหน้าวะเฮ้ย โอเคครับ stim shot ขึ้นบ้านนะเป็นไงเก่าปะเฮ้ยแต่ไม่ได้ละผมต้องไปแล้วเพราะว่า เลยแค่3 kill ไปแล้ว1เหลืออีกแค่1ตัวโอ้โหไม่ทันนะโอ้โหตัวนี้ตรงเป้าเลยโอเคแต่ว่าน่าจะ M อยู่ตอนนี้รู้สึกว่าทำได้ดีครับนี่ไงโอ้โห BK57 จัดไปเอ็มแจมโอ้โห20ว่ะ20 kill ตุย5ว่ะเฮ้ย20 kill ตุย5ผมก็คิดว่าดีเกินคาดนะเว้ยช่วยทีมไปถึง15 kill นะครับเพราะว่าเราตุยไป5ถ้าลบกันก็นั่นแหละทุกคนโอเคและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย Bye now baby เอื้อย มาตาสุดท้ายครับสำหรับเจ้า BK มาลุยกันดีกว่านะครับด่านเดิมอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยว่ะเฮ้ยด่านนี้ หูยขวาเพียบเลย โอ้เยอะเกิน โอ้โหหนักขวาเลยว่ะเมื่อกี้เยอะมากไม่น่าไหวว่ะเดี๋ยว อุ้ยขาดเม็ดเดียวโอ้05เฉย ใจเย็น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 เอ้ย โอ้โหแล้ว timing ผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้มันนอนเอาแล้วไปนอนทำไมตรงนั้นล่ะแล้วไปมาทำไมตรงนี้ล่ะ โอ้โหแล้วเอาให้เราขึ้นไงทุกคนช็อตนี้ เน้นโอ้โหพอผมลุกแล้วแต้มไหลมาเฮ้ย เคกลับก่อนใจเย็นนะครับ พอลุกแล้วแต้มไหลว่าอย่าตกใจนะเพื่อน love ความอันตรายมันเริ่มต้นขึ้นแล้วโอ้โหแล้วแฟดมาอย่างนี้ใช่ปะน่ะ ไม่น่าใช่แฟดแล้วนะ โอ้โหแล้วต้นขาเนี่ยอย่างชอบเลยฟึบโอ้ย มาดิครับผมไปไหลเลยชั้น2มีเปล่า โอเคปึ๊บ และมาอยู่ทำไมตรงนี้ผมโดดจุกนะผมเอ้า โอ้โหจังหวะ snipe มันดีจัดเลยวะ Hunter โดนแล้วก็ Predator ไหลหมดครับไม่สนโอ้โห โอ้โหชอบเลยอยู่บ้านกันเยอะ โอ้โหแบบนี้แหละเดอะ เบสท์ ชอบอยู่บ้านกันเยอะๆนี่แหละโอเค19 ต่อ 10โอ้โห snipe รู้อ่ะโหแล้ว22 ต่อ 15รอบนี้มันเร็วไปหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน เพื่อนเราก็ยังเอาเลยว่ะ โอเค เฮ้ย เอาดิโอ้โห สายนอนเฮ้ยข้างบนเอาปะล่ะ อย่าให้เล่นอย่าให้เล่นขวามา สวยครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว โดดมาอย่างนี้โอ้โหเกือบไปแล้วเหลือเม็ดเดียว ไงดีวะปล่อย K9 ก่อนโอ้โหไม่น่าเลยคู timing ไม่ดีครับกำลังปล่อย K9 ไอตัว bot โดดลงมาเฉยเลยวะ29 ต่อ 20ไปแล้วทุกคน โอ้ยให้ผมออกลงแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนเดือดเกิน มาครับตาสุดท้ายก็ต้องไหลให้สุด ผมจะไม่แบบว่าแคมเคิมอะไรแล้ววิ่งใส่เลยแล้วกัน วิ่งใส่เลยแล้วกันขอเดือดๆเฮ้ย และ snipe เหรอมาดิ โหอยู่บ้านกันหมดเลยว่ะเฮ้ยฟึบฟ้าฟึบฟึบปะโอ้ยปลาทิพไม้จะเข้าหัว ปลาทิพไม้ให้แบบว่า ปลาทิพไม้ให้ตุยมันไม่ได้ มาทำไมตรงนี้ เฮ้ย โอ้แล้ว reflex ผมยังไวเหมือนเดิมอ่ะไม่ได้เล่นหลายวันแต่ reflex มันเร็วเกินไงโอ้โห K9 ไปเลยลูกพ่อแล้วไปงับมันอ้าวเรียบร้อย K9 ผมก็มาดิ แล้วผมเข้านะเอ้ยโอ้โหเยอะเกินอะไรวะเนี่ยใส่หมดอะผมไม่สนลูกใครเอาตัวนี้ก่อนเลย <laughs> ฟันเอ้ย ไอตัวนี้มันอยู่ตรงบัตกลางเลยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร38แล้วต่อ28ห่างไป10ตัวเฉียวเฉียว โอเคครับไหลสุดครับโอ้โหเดอะ เบสท์คลั่งบอกเลย reflex มันมาเอามาโทษทีอยู่เพื่อน reflex ไหลอย่างนี้แล้วใครจะต้านไหววะโอ้โหดันไม่สนลูกใครอย่างนี้เฮ้ยขวา อุ้ย snipe เกือบเข้า อะไรวะเนี่ยขอฟันหน่อย โอ้โหหลังเข้าไม่ทันครับโอ้แต่ว่าเมื่อกี้ผมแบบตาผมโฟกัสอยู่ตรงเบสเขาอะครับ เห็นขวาช้าไปนิดนึงโอ้โหแล้วโดนแฟดอย่างนี้โอ้โห เฮ้ย โดนแฟดแต่ก็ไม่สนครับวิ่งใส่หมดมาดิโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บแล้วครับเฮ้ย อุ้ย snipe ไอตัวนี้ผมโดน2รอบแล้วโอ้โห46ไปแล้วอ่ะเร็วมากอย่าบอกเลยอย่าให้ผมคลั่งช็อตนี้อย่าให้ผมคลั่งครับ BK57 ก็ BK57 เถอะมาหมาออกมาดิเฮ้ย ข้างบนหรือชั้นล่าง โอ้ย ตัว snipe อีกแล้วแต่ว่าคนละตัวครับโอ้ใช้ stim shot นี่มันได้ใจจริงๆมาดิไม่กลัวใครอยู่แล้วมาเลยมาเลยออกมาให้หมด ออกมาให้หมดโอ้โหตะลุยคาบ้านบอกเลย ถามว่ากลัวใครไหมไม่มีอยู่แล้วไม่มีกลัวอยู่แล้วผมอะเข้าหมดครับเข้าหมดครับ เข้าหมดครับเอาให้กลัวไปข้างนึงเอาให้กลัวไปข้างนึงเกาะแล้วเกาะยังไงอะไม่สนเกาะอยู่แล้วใส่สุด ใส่สุดงั้นหมดมันก็มาดิโอ้โหตัวบอทแล้วยังไง ไปครับปล่อยให้หมดครับ Hunter โดนยังก่อน พุ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่นไง ก็เอาหมดอะครับแล้วไหลบ้าน57 ต่อ 45ว่ะไหลแบบว่า ฝั่งนั้นนี่ไม่กล้าออกบ้านแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเค58ครับ Hunter โดนผมเก็บได้เหลือแค่2ตัวครับและไหลไปอีกหนึ่งตัวสุดท้ายปะล่ะตัวสุดท้ายปิดปะล่ะเคนายปะล่ะ เรียบร้อยครับ งัดหมดไม่สนลูกใครช็อตนี้โอ้ไม่ MVP ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับตาสุดท้ายเดือดจัด เดือดเกินโอ้โห28ขาดอีกแค่2จะ30อยู่แล้วโอ้โห28ก็โอเคแล้วผมสบายใจแล้วสำหรับ BK ไม่เสียแรงที่ซ้อมมาก่อนนะครับเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมกันจนจบนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวนะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่าคนขอคอนเทนต์ที่แบบว่าแกล้งคนหรือว่าปลอมตัวเนี่ยเยอะมากๆนะ FC ของเราเนี่ยจะชอบดูแบบ reaction อะไรแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูแน่นอนนะครับผมทุกคนครับแต่ว่าในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมมาจนจบแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวมาเจอกันใน EP หน้านะครับบ๊ายบาย